ไอ้สาวประเภทสองที่ไปโดนไอ้ชาวจีน ก่อเหตุฆาตกรรมและควักตับไตไส้พุงมาเอาปอดไปต้มกินไอ้ซีอุยสองโอ้โหเหี้ยจริงๆมึงนี่ มันเป็นโรคจิตครับ โหดร้ายมาก นะครับมันไปเจอกับสาวประเภทสอง แล้วมันก็เรียกน้องเขาคงมีอาชีพพิเศษนะ เรียกค่าตัวไป 7,000 นะครับพอไปร่วมหลับนอนปรากฏมันคงจะไปรู้ว่านี่เป็นสาวประเภทสอง มันก็เลยจัดการฆาตกรรมซะ นะครับ และไปควักตับไตไส้พุงเข้ามาปอดหายไปนะครับเอาซิลิโคนออกมา โอ้โหมันเหี้ยจริงๆโหดเกินนะครับทำได้อย่างไรวะ และกฎหมายไทยมันก็ โทษประหารชีวิตนะ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทารุณโหดร้ายประหารชีวิต มารับสารภาพติดจริงๆไม่กี่ปีอีกอ่ะก็ฝากน้องๆที่อยู่ในเรือนจำด้วย ฝากน้องๆที่อยู่ในเรือนจำนะครับไอ้เหี้ยนี่เข้าไปนะ ช่วยจัดการหน่อยเถอะ นะครับ ผมรู้ว่า ในเรือนจำมัน ถ้าพวก ผู้ต้องขังด้วยกันนักโทษด้วยกันเขาไม่พอใจเนี่ย ชีวิตมันอยู่ลำบาก ตำรวจทำอะไรไม่ได้ครับเวลาไปจับจะไปวิสามัญก็ไม่ได้พวกนี้ไม่มีอาวุธยุทโธภัณฑ์อะไรนะครับและเป็นชาวต่างชาติแต่ถ้าเกิดมันไปตุยใน เรือนจำนี่นะ มันก็สมควรนะ มันก็สมควรนะ ผมว่ามันก็สมควรนะครับ นะฮะ มันไม่ไหวมันโหดร้ายเกินไงนี่ไอซีอุยสองนะครับ รับสารภาพเอาปอดไปต้มกินเนี่ยโอ้โหกู มันโรคจิตจริงๆนะครับ มันอย่างเงี้ยที่แก๊งลักเด็กนี่ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมีอวัยวะที่เขาสั่งจากประเทศจีนไง นะครับ ใครจะเอาไตมาสั่งได้นะครับราคาแพงนะ ราคาที่ผมรู้เนี่ยราคา600,000ข้างละ600,000กว่าบาทหรือเป็นล้านนะครับ ไอ้พวกนี้ ก็อ้างว่าจะสั่งจากต่างประเทศมันก็ลักจับเด็กวัยรุ่น ในประเทศเราเนี่ยแหละครับ โอ้มันจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ฝากน้องๆตำรวจด้วยนะครับ ฝากน้องๆตำรวจด้วยนะครับ เป็นห่วงครับเป็นห่วงจริงๆนะเป็นห่วงจริงๆนะครับ มันต้องประหารจริงๆเนี่ย นะ มันเปลืองข้าวสุกครับ มันเปลืองข้าวสุกไอ้ทารุณโหดร้ายอะไรอย่างนี้นะครับมันเปลืองข้าวสุกจริงๆนะครับ โอ้ยมันคงคิดว่าเป็นตือฮวนใช่ไหมโอ้ยผมนี่นะประทานโทษสมัยผม เรียนปริญญาโทนะครับเรียนนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจารย์หงอกที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ยท่านก็ไปให้พวกนักศึกษา 5-6 คนครับไปดูผ่าศพนะครับ มาดู ดึงกรีดตรงนี้ดึงปึ๊บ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 ไปผ่าสมองตอกเปาะมาปรากฏไอ้หัวกะโหลกกิ้งไปโดน น้องที่เรียนรุ่นเดียวกับผมเป็นลมอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ผมนี่ใจแข็งครับผมก็ดูผ่ามา ตับไตไส้พุงแล้วผมไปดูเพื่อนผมนะไอ้จ่าวิเชียรเนี่ยเรียนรุ่นเดียวกันนะชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลตำรวจที่นิติเวช ผมไม่กินตือหวนเลย <laughs> เครื่องในเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ไม่กินไอ้ตือหวนไปนานเลยนะครับ มันเหมือนกันเลยยิ่งไส้ยิ่งเหมือนกันใหญ่นะครับมา เดี๋ยวนี้กินได้แล้วเดี๋ยวนี้กินไอ้ต้มเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยกินได้แล้วนะครับ ปริญญาเขาตัวสูงครับลูกชายผมนะปริญญาน่าจะ196ครับ ลูกชายนะครับ อาจารย์อ๋อยนะอาจารย์ด็อกเตอร์อ๋อยนะครับตอนเรียนด้วยกันนะครับ กะโหลกท่อนบนกิ้งเพะเพะมาตอกยังไงมันจะตอกโชว์นักศึกษาตอกแล้วปรากฏว่ากะโหลกมันหล่นพื้นมาแล้วก็เด้งไปโดนไอ้อาจารย์อ๋อยไอ้อ๋อยเป็นลมไปเลยนะครับ วันนี้คือเป็นห่วงเรื่องแก๊งลักเด็ก นะครับแก๊งลักเด็ก คนดูข่าวตามช่องทางสื่อออนไลน์ก็จะสงสัยว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับ ผมเรียนท่านว่า ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เป็นเรื่องจริง เอาในอดีตก่อนนะครับในอดีตนี่สมัยก่อนสมัยผมเริ่มรับราชการเมื่อปีพ.ศ. 2522 เป็นตำรวจแล้วเป็นนายตำรวจแล้วนะครับ มีแก๊งลักเด็กนะครับมีแก๊งลักเด็ก ลักเด็กทารกครับ พอผู้ปกครองพ่อแม่เขามาแจ้งตำรวจ ตำรวจก็ไปสืบ นะครับ โดยสงสัยว่า จะเป็นพวกโรคจิต นะครับครั้งแรกก็ไปสืบก่อนนะครับว่าพ่อแม่มันแย่งเด็กกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่มีประเด็นเหล่านั้นแล้วก็เชื่อว่าเป็นคนร้ายก่อเหตุจริงนะครับ พอคนร้ายก่อเหตุจริงเนี่ย ตำรวจก็เช็คนะครับเหตุเกิดทาง ภาคใต้นะครับทางภาคใต้นะครับทางสงขลาทางสะเดานะฮะ ปรากฏว่ามันลักเด็กทารกไป ตำรวจก็มองไปในทางสันนิษฐานว่าคงเป็นพวกไปโกหกกับสามีตัวเองว่าตัวเองตั้งท้องหรือเปล่านะครับแล้วก็ หลอกผัวว่าตัวเองท้องนะครับแล้วก็เอาเด็กไป เพื่อจะไปเลี้ยงเป็นลูกตัวเอง แต่ปรากฏว่าหลังจากที่สืบสวนขยายผลแล้วเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากเลย นะครับ เป็นพวก แก๊งขนยาเสพติดสมัยนั้นยาเสพติดคือเฮโรอีนครับ มันไปก่อเหตุตุยเด็ก แล้วก็ผ่าท้อง เอาเฮโรอีนยัดเข้าไปในช่องท้อง แล้วก็อุ้ม ผ่านด่าน ที่สะเดานะครับผ่านด่านที่สะเดานะครับเหตุเกิดนานแล้วนะครับท่านลองไปรื้อข่าวเก่าๆดูนะครับ เกิดการลักเด็กกันนะครับช่วงนั้นก็ หนังสือพิมพ์ก็ยังไม่ได้ลงข่าวลงอะไร ยัดท้องเอาเฮโรอีนยัดท้องเลยครับขนยาเสพติดข้ามประเทศยาเสพติดเข้าไปในมาเล มันก็ทำเหมือนเด็กหลับครับเอาเด็กนอนไปนะครับผู้หญิงก็อุ้มไปนะครับผมเองช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมเรียนปริญญาโทจบแล้วแต่ว่าปรับวุฒิไม่ได้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมตำรวจเวลานั้นต้องให้ผมลาเรียน นะครับทั้งที่ผมเรียนจบแล้วถ้าไปลาเรียนอะไรวะต้องขออนุญาตลาเรียนผมเลยมีเวลาว่าง2 ปี นะครับไม่ต้องมาเรียนนะครับเพราะว่ามันเรียนจบแล้วเหลือทำวิทยานิพนธ์อย่างเดียวผมก็เลยไปอยู่ที่ประดังเบซา นะครับ มันก็เกิดเหตุ แก๊งลักเด็กขึ้น นะครับผมไม่ได้มีหน้าที่และอำนาจที่จะไปทำการสืบสวนจับกุมแล้วครับแต่ด้วยความตกใจนะครับ เราก็ใช้รถเนี่ย ติด ลำโพงแล้วก็ประกาศไปนะครับว่าระวังแก๊งลักเด็กนะครับระวังแก๊งลักเด็กนะครับแต่ก็ประชาสัมพันธ์ได้แค่ประดังเบซาสะเดานะครับ เข้าไปนาทวี แต่ก็ไม่ได้ไปบอกถึง หาดใหญ่ได้นั่นคือในอดีตนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับว่าตอนนี้ทำไมมีแก๊งลักเด็ก เกิดขึ้นมาอีก วิวัฒนาการทางการแพทย์มันเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับคุณหมอเนี่ยเก่ง คุณหมอเก่งสามารถที่จะเปลี่ยนอวัยวะภายในได้นะครับ คนป่วยนะครับ เช่น ตาเสียก็สามารถที่จะ เอาเลนตานะครับเลนตา มาเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนใหญ่จะขอรับบริจาคจาก องค์กรการกุศล ระหว่างประเทศนะครับ มาจากทางโซนยุโรปมั่งอเมริกามั่ง แต่ว่า สิ่งที่ต้องการที่สุดเลยเวลานี้คือไต นะครับ ท่านจะเห็นว่าคนต้องฟอกไตเนี่ยเยอะมากนะครับคนต้องฟอกไตเยอะมากนะครับทางการแพทย์เขาเก่งเขาสามารถที่จะเปลี่ยนไตได้นะครับ เปลี่ยนไตได้แล้วก็ ฉีดยากินยากดภูมิผมก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าคนที่ มีสตังค์มีเงินมีทองแล้วก็ป่วยเป็นโรคไตเนี่ยนะฮะ อวัยวะอื่นผมไม่รู้เขาจะใช้อะไรบ้างนะครับแต่ว่า เด็กเนี่ยมันยังสมบูรณ์ มันเหมือนดอกไม้เพิ่งแรกแย้มมันไม่ได้เอาเด็กทารกแบบสมัยเก่าแล้วนะครับ มาไล่จับเด็กนะฮะ เกิดขึ้นหลายแห่งเลยนะครับ ตำรวจเองก็ต้องสนใจเรื่องนี้นะที่ว่าผมออกมาไลฟ์เนี่ยจะขอความกรุณาเพื่อนข้าราชการตำรวจน้องๆข้าราชการตำรวจเนี่ย สืบให้จริงจังอย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องล้อเล่นนะครับ สืบไปแล้วเนี่ย มันจะไปเจอไอ้แก๊ง เวรพวกนี้จริงๆนะครับ คือมันเอาอวัยวะนะครับแล้วก็ส่งขายแล้วก็หลอกว่ามาจากต่างประเทศนะครับ เอาไปให้โรงพยาบาลหรือคุณหมอทำการผ่าตัดนะฮะ คิดแล้วใจหายนะครับเป็นห่วงเด็กๆนะครับเป็นห่วงเด็กๆจริงๆนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการจับกุมนะครับหรือเชือดคอไก่ให้ลิงดู นะครับเชือดคอไก่ให้ลิงดูถือเป็นคดีสำคัญเลยนะครับถือเป็นคดีสำคัญเลยเพราะว่ามันคุกคามเด็กเด็กผู้หญิงคนแก่นี่นะฮะ มาอันนี้ด้วยความห่วงใยจริงๆนะครับจึงเอาเรื่องนี้มาพูดนะครับลอง มันอยู่ในท่านดูในสื่อออนไลน์นะครับวันนี้ นะครับเกิดทั้งเขตใกล้กรุงเทพมหานคร ทั้งภาคอีสานนะครับมันอันตรายทั้งนั้นแหละครับถ้ามันจับเด็กไปนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเด็กผู้หญิงยิ่งอันตรายนะครับมันเอาไปบังคับเข้าซ่องขายตัวสมัยหลังนี่ผมไม่ค่อยได้ยินนะครับสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงถูกจับตัวไปเนี่ยมันเอาไปล่ามโซ่เลยนะครับล่ามโซ่แล้วกลางคืนก็ปล่อยมาให้รับแขกนะครับรับแขกเสร็จก็ขังเขาไว้มีแมงดาคอยคุม ที่เขาบอกไอ้พวกแมงดาคุมตามซ่องอย่างเงี้ยนะครับมันบังคับเด็กไม่ยอมก็ตบตีบังคับตบตีอันตรายอันตรายครับมาเนี่ยมัน เป็นไปในทางที่ไม่ดีนะครับมาเนี่ยแต่ว่าเป็นห่วงเรื่อง อวัยวะที่ จะเอาอวัยวะของเด็กไปนะครับ มีแต่เรื่องข่าวที่รุนแรง นะฮะรุนแรงจริงๆนะครับ มัน มองว่า ตำรวจต้องจริงจังอ่ะต้องเฉียบขาดนะครับ ต้องเฉียบขาดนะครับถ้าจับได้สักเกิดเหตุที่ไหนก็จับได้เนี่ยนะมันก็จะไม่กล้านะครับแต่ว่าถ้ามันยัง ติดคุกแล้วเช็คประวัติแล้วก่อเหตุซ้ำไอ้อย่างนี้ก็ต้องช่วยเหลือเชือดคอไก่ให้ลิงดูไปนะครับก็จำเป็นนะครับตำรวจก็ต้องจำเป็นนะครับ เชือดคอไก่ให้ลิงดูไป ไม่อย่างนั้นเราระงับอาชญากรรมอย่างนี้ไม่ได้นะฮะคือถ้ามันจับเด็กเนี่ยมันลักพาเด็กเนี่ยไปเนี่ยนะ โดนข้อหาลักพาไปพรากผู้เยาว์ไปอะไรไปโทษมันไม่เท่าไหร่ไงโทษมันไม่เท่าไหร่ไงแต่ถ้าเกิดตามไม่ได้เกิดความสูญเสียใหญ่หลวงสภาพจิตใจของพ่อแม่ผู้ปกครองนี่แย่เลยนะครับ แย่เลยนะครับ